สวัสดีค่ะ ฉัน สาติยา สาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง และในแต่ละวันที่ไม่มีอะไรพิเศษไปจากเดิมเลย แต่ถ้าจะมีก็คง เขาคนนั้น ทุกวัน ฉันเฝ้าแอบมองเขา โดยไม่ให้เขารู้ตัว นอกจากเรื่องราวของฉัน ก็ยังมีเรื่องราวของใครอีกหลายคน ที่เกิดขึ้นบนเรือลำนี้ และฉันก็ยังแอบมองเขาอยู่ แล้วก็ผิดหวัง ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉัน
ทฤษฎีมันมีอยู่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่มักจะชอบสาวเซอร์ แต่ฉันคิดว่าเขาก็คงจะเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่
My heart's like an. Do you want to come and die? My heart's like an.
และก็ผิดหวังอีกตามเคย จากการคิดทบทวน หรือเขาจะชอบสาวหวาน เรียบร้อย และน่ารัก สาวเซ็กซี่ที่พร้อมทำให้หัวใจละลาย หรือว่าชาวร็อกในชุดดำ ดุดัน มั่นใจ สุดท้ายแผนการของฉัน ของฉัน ของฉัน ก็ล้มเหลว ความผิดหวังของเมื่อวาน กับวันที่ฉันต้องตื่นสาย ดูเหมือนว่าอะไรจะแย่ไปหมดสำหรับฉัน แต่แล้ว
เพียงแค่พบเธอ
และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของฉัน
ก็อยากจะรู้จักแค่เพียง
บนเรือลำนี้ กับรอยยิ้ม
ยืนใกล้ๆกัน
กับผู้คน
เท่านั้น ก็สุขใจ
กับแม่น้ำ
เฝ้าคอยภาวนา
และกัปตัน
ให้เธอมองฉันทีเพราะว่าเรายังไม่รู้จักก็ต้องใช้ความมั่นใจลองมองและยิ้มดูก่อนรอเธอจะหันมาก่อนแล้วใคร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเบื้องหลังของหนังสั้นเนะคะเรื่องเรื่องอะไรวะเรือยิ้มค่ะ
เรือยิ้มนะเรือยิ้ม
เรือยิ้มแล้วอะไรต่อ
เจ้าของที่อยู่บริเวณนี้ใช่เจ้าของใช่ดูสิมีเจ้าของไหมไม่มี
มองนมนม
ความจริงใช่ตัวตนผมเป็นคนเท่ๆสบายๆเป็นการแสดงครับ
ไม่รู้ที่ไหน ไม่มีอะไร
เคยนั่งเรือเจ้าพระยาที่สองครั้งแต่ว่ามีโครงการนี้มาเราเลย เพื่อนผมเขาตั้งใจจะทำ
ยิ้มครับ มาหน่อยเออ
แล้วใครล่ะ จะเข้ามาบอกรักก่อน
ไม่อยู่